นาย ออน ทัวร์ครับมื้อนี้จัดการตั๊กแตนครับอยู่หลังบ้าน ตัวตั๊กแตนนี่เสร็จแล้วครับเอาแอร์ถือให้พอเอา ใช่ไม่ต้องเอาไม้มานะไม่เอาทีไม้ เนี่ยอย่าไปแกล้งกล้องแห้งเลยนะ
อุ้ยลุงบอลกับมาน้ำ นี่ลุงบอล
มันแกล้งกล้องแห้งเลย
อุ้ย จับบ่เป็นเด้อ
นี่ตั๊กแตนหน่อยโอ้ยเอาดูดู นี่ ฮะ ตั๊กแตนหัวไล่ไหม อยู่เฮือนคู่แห่งไรไหม แต่ ลองเฮือนคู่แบบตอนผมลงไปติดปลาป่า
นี่
นี่มา อย่าแกงกล้องแห้งน้องไง คอยแกง นี่นี่มานี่ นี่ครับคือตั๊กแตนครับนี่ครับ นี่มันจะยุ่งสิครับเอาแอเอา
อุ้ยจะจับ
เบิ้งเบิ้งเอาถือไว้เดี๋ยวแกงกล้องเลย
นี่ใส่ นี่
ฮะ โอ้ได้สี่ห้าตัวเองเลย ตายวันนี้
เอลายตากับหญ้านี่ไหมมันเขียวคือกัน
มันก็เกี่ยวกันลูก
ลมมาแล้ว ลุงบอลได้จักตัวแล้ว
ตัวหนึ่งแล้วนี่ เมื่อคืนเขากันมันขอบทางเขายังไงอ่ะที
อู้น้ำพ่อมักลายตัวหนึ่ง พ่อคือตาดีแท้ นี่มันอยู่ตามต้นไม้ไง นี่สิ สิ เสียงหอยอีแอบอีแอบคืออย่างนี้ สาย ได้แล้วได้จักตัวแล้วพ่อ
นี่ตั๊กแตน
ได้จักตัวแล้ว
พอได้สี่ห้าตัวแล้ว
นี่เขียวเขียวนี่อยู่ใน
เขียวเขียวนี่นี่นี่เขียวเขียวเห็นมั้ย
โอ้ไต่กระหยาบกระหยาบอยู่ ว้าย อุ้ยกางเกงถึงน้ำหมดแล้วมือสิ คือเกงถึงน้ำ
ใครอยู่คนบ่ฉีดยา อรุณแม่งกันฉีดยาเลยโว้ยนายหมู่คนหากินอยู่
เอาใส่ถุงนะ เห็นบ่ไอ้เห็นหน่อยเออ
เสกขวายจน ไม่ถอด
โอ้ยคันคันคัน ที่จริง อิน โอ้ยอยู่ข้างหลังคือตาเซอร์แท้
จะไปเอาลูกท่าน จะไปเอา
เนี่ยคุยงูกับไรแม่นี่
ฮะ
เนี่ยบอกคุยงู
บอกว่างู
ได้ยินว่างู เกือบ นี่นี่แมวนี่บินไปบินมา
โอ้ตั๊กแตนแดงไง
มันก็ปลอมหน่อยไหมไปเถอะ
มีคนหาได้แถวนี้
ปลาหลายแฮะ นี่ นี่มันจะมักอยู่พวกหญ้าแบบคนๆหลายๆอ่ะ
มันบังกล้องตัวละลูกเว้ยเอาไว้เพราะถืออันเออถือเรื่องนะ เป็นเพื่อน
เอ้าคือเห็น
เห็นแล้วเนาะ
นี่ แต่ก็มีมือเปล่าล่ะ มือตื้อๆว่าอะไร
โอ้ย เรื่องการไม่เจอ สีเขียวแมงมันหมดเลย
ฮะ
แมงมันหมดเลย
เออแมงมันมัน
บุญมาได้เสยวะ ตัวเอหน่อย บุญมาได้เสย ผู้ลุงบน ก็ไปไกลแท้ลุงบน
มันยังเว้นนะนี่น้ำหนัก
มันหาหมองอยู่ เก็บมาหญ้าออกก่อน
ไอ้นั่นล่ะ
หมักหญ้าเต็ม
เขา นองว่ามุ่งมั่นกันมาขอบคนท้ายอย่างนั้นเลย
ไฟลุงเบิร์นคือแจ้งแท้
ไฟดี
ไฟจักรยาน มีแต่แม่เงินน้อยๆนี่ไต่ไปไต่มายุบยิบยุบยิบนี่ อ่า
เอาไปไปถึง
พ่อแอร์เขาไม่